เชื่อนะครับทำความเคารพท่านประธานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอากับหลังหา นี่นะครับ ทั้งสองทีมก็เจอกันทุกปีนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่ทุกๆปีนี่รู้สึกว่าจะเสมอกันทุกปีนะครับ
ตัดสินยุติธรรมมาก
ครับ เสร็จแล้วก็ทำความเคารพนางเชื่อนะครับอาจารย์ฝั่งด้านทิศตะวันตกคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ของนี้นะคะเป็น
ไว้สำหรับ
ควานช้างไว้สำหรับ
ผู้ควานนะครับไว้ควานบังคับ
บังคับ ให้ ช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนั้นนะคะ
และเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เวลาให้เขานั่งนะครับเวลาเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ยากหน่อยสำหรับใช้มือเปล่าๆไปสัมผัสเขาเนี่ยยาก
ค่ะ เพราะว่าหนังเขาหนามากนะคะ
นะครับผม
ช้างหนังหนามากนะคะจะสัมผัสเบาๆเขาไม่รู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตะขอสะกิด
เบอร์11ครับน้องอรไทย เคลียร์บอลก่อนครับก่อนเคลียร์บอลก็ต้อง ตอนแรกต้อง
ก็มีการวอร์มลูกฟุตบอลด้วยนะคะนวดคลึงเบาๆคลึงเบาๆ
ครับ นวด ครับ
ดูดีแล้วอรไทย
เปิดมาแล้วครับตอนนี้เปิดไปนะประตูครับถึงประตูไหมครับผม มายังไงครับจากศูนย์ผู้สารน้ำฝนปล่อยน้องบัวบานครับ บัวบานครับขวานเอาเองฮะมายังไงแสนคำ แสนคูณแสนคูณครับไปเลยครับเตะข้างหน้าเตะพิษครับเตะมุมนะครับน้องโมเมครับมายังไงโมเมโมเมจากโครงการพุทธจักรช้างนะครับโมเม ไม่เอาครับเตะมาครับ เขี่ยมาก่อนนะครับเขี่ยมาก่อนครับไลแมนครับไลแมน ไลแมน ไลแมนชี้ไปแล้วครับแต่กรรมการเตะเข้ามาทำไมครับ โอ้นี่คือเราเล่นแบบโปร่งใส ไปแล้วครับไปแล้วครับผู้รักษาประตูนะครับน้องสายฟ้า ผ่านครับน้องทองแท่งครับไปเลยครับทองแท่งทองแท่งทองแท่งตีโค้งตีโค้งโอ้ยตีโค้งไปแล้วสิบล้อ ไปแล้วครับหลุดออกจากเฟรมแล้วครับ โอ้เตะมุมใช่ไหม เตะมุมหรือเปล่า เตะหน้าประตูครับน้องประธานน้อง บอลพลอยไม่สนครับไปแล้วครับเตะตรงไหนไม่รู้แล้วเตะตรงอยากเตะเข้าประตูอย่างเดียวครับแล้วก็ ผู้รักษาประตู เอาละครับเบอร์1ครับ น้องเจ้าทองเอา เรียบร้อยครับกับน้องทองคำครับเอาทองแดงเห็นไหมลูก
วันนี้เดียวนี้ยิงประตูได้ด้วยเหรอคะ
โอ้หนึ่งประตูได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยวันนี้ทำประตูกันได้เร็วมากเลย
อุ้ยวาดี ครับวาดีใจครับมีสังเกตนะแต่อยู่นิ่งสิครับ
โบบานโบบานโบบาน
เอาให้หมดเลยครับอันนี้เราจะเป็นโค้ชหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยครับน้องเบอร์11ครับเบอร์11น้อง กองหน้าเบอร์11ครับนี่น้อง ไอ้ด้าไอ้ด้ากัดฟันนะเพื่อนไอ้ด้า ไป ไปเกรงใจเพื่อนทำไม
โอ้ย
อุ้ยทองคำโมเมว่ายังไงโมเมยังไงต้องตีเสมอได้นะครับ สีเหลืองครับ สีเหลืองต้องบุกแล้วนะครับ
แล้ว
น้อง
นี่คืออะไรคะนี่คืออะไรคะ
แสงคำแสงคำแสงคำไปแล้วครับแสงคำโอ้โห
นี่คืออะไรคะ ยังไงกันยังไงกันอย่างนี้
เอาละครับไปแล้วครับแสงคำครับ
อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้โห เล่นรักบี้ซะแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทีมสุรินทร์รักบี้กำลังดังครับได้ที่หนึ่งด้วยนะครับของประเทศเลยนะเนี่ยจะเลียนแบบได้ไหมเอาไว้ยังไงครับโอ้ย
โอ้ ไป
ไอ้
มาสิมาสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยประตูที่สองแล้วสองที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ทำไงทำไง ไปแล้ว
เฮ้ย
ยังไงกันขอพักการแข่งขันสักครู่หนึ่งก่อนมาเคลียร์กันก่อน
ไล่กัน จะต้องให้กรรมการหรือ ผู้ตัดสิน
เอา
เอาละโอ้โหน้อง
อะไร
ใบเหลืองครับ
โดนใบเหลืองไปเลย
ใบเหลือง
โดนใบเหลืองไปเลย
ทำท่าไม่พอใจด้วย ก็ไปเล่นน้องเลยใบแดง
ใบแดงเลย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหใบแดงครับ
โดนไปเลยที่
โอ้โหครับผมไม่พอใจครับ
จ่ายใบแดงเลย กรรมการให้ใบแดงเลยไม่พอใจอย่างแรงนี่ใครกันเนี่ย
ออกมาอยู่หลังสนามครับอยู่ต้องออกสนามกันครับตอนนี้น้องล้มแล้ว
ออกมาเลยหมายเลข
กรรมการ แพทย์
10ออกมาเลย
ไปแล้วใครจะช่วยใคร
กรรมการสนามทำไงดี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยกรรมการสนามต้องพยาบาลกรรมการสนามก่อนไหมคะพยาบาลสนามต้องดูแล
ดูแลด้วยดูแลด้วย ใครจะดูแลใครมัน
แล้วน้องเป็นไงบ้างคะน้องเป็นไงบ้าง โอ้ แล้วนั่นใครมาปลอบใจน่ะปลอบใจปลอบใจ
โอ้
เป็นไงเป็นไง หมายเลข11นี่คือ น้องอะไรคะ น้องอรไทยเหรอคะหมายเลข11น้องอรไทยเจ็บ
ปวด โอ้ แล้วก็บอกว่าปวดขา
ปวดขาเหรอลูก
ซ้ายปวดขาซ้ายครับ
ปวดตรงไหนลูกปวดตรงไหนปวดตรงไหน
ปวดขาซ้าย ปวดขาซ้าย
ขาซ้ายเหรอลูกโอ้ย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 
ปวดขาซ้ายครับปวดขาซ้ายครับเป่าแล้วครับแพทย์แผนโบราณ
เป่าแพทย์ ใช้วิธีการเป่าใช้วิธีการเป่านะต้องเป่า
สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะเป่าช้างก็ใช้เหล้าขาวนะครับเป่า
อ๋อ
ครับตอนนี้ก็น่าจะใช้
ต้องเป่า
ของแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เป่าขาซ้ายคนที่เป่าขาซ้ายนะครับ
ตกลงคนที่เจ็บนี่
ไม่รู้เจ็บขาไหน
แพทย์สนามหรือว่าน้องช้าง
อ้าวเป่าขาซ้าย
อ้าวน้องช้าง มันเจ็บยังเจ็บอยู่อะเจ็บอ่ะ
ไม่
นี่ยังเจ็บอยู่เลย
เมื่อตะกี้เป่าขาซ้ายแต่เจ็บขาขวา ท่านเป่าผิดหรือเปล่าท่าน
ยังไงกันยังไงกันยังไงกัน
อย่าลืมเป่าขาตัวเองด้วยนะครับพยาบาล
เอาไป ยังไงกันยังไงยังไง โอ้โหนี่แหละช่วงชิงโอกาส ในขณะที่น้องอรไทยนะคะเจ็บอยู่ด้านข้างสนามนะคะ
โอ้ย
โอ้ยตัวละไก่เลย
ปับปับปับปล่อยมือตัวลึกปับ ไอ้ว่ายังไงครับสีเหลืองปับปล่อยมือตัว เวลาจะหมดแล้วเหลือ2 3 วินาที3 วินาที
เอานั้นกัน
หมดเวลา พอดีเลย ทำไมเราเล่นโปร่งใสจังเลย
พอดี
หมดเวลาครับท่านผู้ชมครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับนักกีฬาด้วยนะครับ
ผลการ แข่งขัน ใช่ค่ะผลการแข่งขัน เสมอ1-1ค่ะ
โอ้โห3 วินาทีสุดท้าย เสมออย่างนี้ก็ต้องหาผู้ชนะเลยครับ
ถูกต้องค่ะต้องมีการ
อนาคตเบาหวานลูก ตัวอ้วนท้วนเชียว เวลาเดินก็จะเดินช้าหน่อย นี่นะครับควานก็เลี้ยงดีนะครับอยากดูแลดีรักษาดีนะครับก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ มา
วันนี้คุณทองคำนี่ทำร้ายน้องนะคะรังแกน้อง
มันก็จะโดนใบแดงนะครับเนี่ย
ไม่แดง
ครับผม
ถ้าไม่พอใจนี่สุดยอดออกกำลังแล้ว ยัง
มาแล้วครับมาเลยครับ
ไง ลองดูนะคะ
น้องทองคำครับจากศูนย์โค้ชศึกษาโครงการโลกของช้างยิงลูกนี้
ผู้รักษาประตูนะคะใช้ เท้าหน้า
กับน้องโมเมได้เลยครับ โมเมครับ มาแบบตั้งอกตั้งใจมากนะครับตั้งใจซ้อม
มุ่งมั่นมากเลยซ้อมมาดี
ซ้อมมาดีครับผม
ซ้อมมาดีค่ะ
โมเมครับจากโครงการโคชจักรครับยิงลูกนี้ไปครับ ตัวบางตัวพี่เนี่ยจะตัวหนาหน่อยนะครับผมนะ จากศูนย์โค้ชศึกษานะครับ เบอร์9ครับน้องทองแท้ครับ
มารยาทดีมากดีงามมากเลยดีงามมากเลยลูก
เชียร์ด้วยครับเชียร์ด้วยครับเชียร์ด้วยครับเชียร์ยิงลูกนี้
อ๋ออีก เข้าไปอย่างสวยงามสะอาดหมดจดสำหรับการ เตะลูก
เตะลูกโทษไอด้านะครับขอประทานอภัยนะครับน้องไอด้านะครับ
อ๋อไอด้าไอด้า
ไอด้านะครับจากโครงการโค้ชจุลจักรช้างเบอร์3นะครับที่ทำประตูตีเสมอได้เมื่อกี้ยิงลูกนี้
โอ้
เสียใจมานิดนึงครับด้วยเบอร์7ครับ
น้องบอกไปตัวนิดเดียวอ่ะดูผู้รักษาประตูเบอร์ 10นะคะ
โอ้คนละไซส์กันเลยครับ
ไซส์ต่างกันมากค่ะ
เดี๋ยวบอกพอจะสับเท้าหลอกให้ดูใช่ไหมลูกเบอร์7ด้วยเสื้อก็ใหญ่กว่าตัวเดี๋ยว เอาสับเท้าหลอกลูก
เอาให้
สับเท้าก่อน สับเท้าหลอกก่อน
ให้สับเท้าหลอก
ลีลาลูก น้องบอพลอยครับ
ไอ้ผู้รักษาประตูงง
บอพลอยครับบอพลอย ขาหน้าขาหน้าไม่เอา
ลองดูก่อน
ไม่มั่นใจขาหน้า
เล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้โห
เอาบาไทย
ใช่
ยังไงเจ็บแล้วค่ะ
เพื่อทีมครับว่าเพื่อทีมครับเมื่อกี้ ทางพยาบาลเป่าผิด ครับเป่าขาซ้ายแต่ปวดขาขวา นะครับอ่ะ นี้นะครับเป่าเหล้าขาว เอาว่ายังไงนะครับ อรไทย
นวดก่อนนวดก่อนนวดก่อน
ขาเข้าลูก
ต้องเลี้ยงลูกให้เชื่องก่อนนะอรไทยบอกนะคะ
ครับผม
ลงคาถา
ลงคาถาก่อน
ลงคาถาก่อน
พร้อมนะครับ
นะ
1 2แล้วก็ยิง อันนี้
สวยงามสมคำล่ำลือจริงๆนะคะ
เท่าไหร่ครับ อ้าวสองเชือกเลยโอ้โหผู้รักษาประตู
โอ้มีไม้ตายนะคะ
โอ้ผู้รักษาประตูครับอันนี้เขามีไม้ตายนะบอกแล้วว่าไม้ตายมีนะครับจากศูนย์คนที่สามารถที่เรียก2ลูกเลยนะครับ
สองลูกช้างสองเชือกมาเลย
เข้าทั้งสองชนะและยิงลูกนี้ไป
สุดยอดประตูเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห หมด ทุกเชือกแล้วปรากฏว่า
ครบถ้วนแล้วนะคะ
ศูนย์โค้ชชนะไป2ประตูครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะนะคะจากศูนย์โค้ชศึกษานะคะ
2 ประตูต่อ 1 ครับโอ้โห สีฟ้านะครับ
โครงการเอลเฟเวิร์ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาฟุตบอลทุก